ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับเน้นย้ำครับผู้ประกอบการห้ามจ้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้าทำงานนะครับถ้าพบก็จะมีความผิดตามกฎหมาย นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับได้ไปเป็นประธานการประชุมมอบนโยบายและก็ชี้แจงทำความเข้าใจให้กับนายจ้างสถานประกอบการไม่ให้มีการจ้างคนต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย มีความผิดนะครับในการจ้างคนต่างด้าวผิดกฎหมายก็จะมีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาทและถ้ากระทำผิดซ้ำอีกมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 200,000 บาทซึ่งการปรับก็จะต่อคนต่างด้าวที่จ้าง1คนหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ห้ามจ้างคนต่างด้าวเป็นเวลา3ปี ส่วนคนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ก็จะมีโทษปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาทแล้วก็จะต้องถูกส่งกลับประเทศต้นทางนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับให้ลงโทษตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพ.ศ. 2560 ก็มีการขอความร่วมมือทุกฝ่ายครับไม่รับคนต่างด้าวผิดกฎหมายเข้าทำงานและถ้าพบเห็นแรงงานต่างด้าวลักลอบทำงานหรือเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่หรือแจ้งไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการทางกฎหมายได้นะครับ